แปลงหญ้ารูซี่ในช่วงฤดูแล้งจะเลี้ยงวัวรอดไหมมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาดูแปลงหญ้ารูซี่ในช่วงหน้าแล้งว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าของผมเองที่ปลูกวัวไว้เลี้ยงวัว ซึ่งตอนนี้ก็ได้ล้อมที่แล้วก็ปล่อยวัวลงหากินในแปลงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงเดียวกันเลยครับ อันนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนครับหญ้ารูซี่เนี่ยจะเขียวแล้วก็โตดีมากในช่วงหน้าฝนนะครับ ส่วนช่วงหน้าหนาวครับนี่ครับ อันนี้ประมาณเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะ หญ้ามันก็เกิดเหมือนกันแต่อาจจะไม่ยาวเท่ากับช่วง หน้าฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งครับหญ้าก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ คือมันจะ แห้งแล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหญ้าอ่อนเกิดแซมนะครับเนี่ยสีเขียวๆนี่คือ อันนี้มันก็จะเกิดอยู่เหมือนกันครับ คือมันไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันอาจจะโตช้า พอมันได้รับน้ำหมอกช่วงเช้านะครับ มีความชื้นมันก็จะแตกยอดอ่อนเป็นสีเขียวๆอย่างที่เห็นนี้นะครับเนี่ย มันก็จะมีสีเขียวแซมนะครับ ดังนั้นหญ้ารูซี่ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็ถือว่า โตเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะโตช้า แล้วก็วัวก็สามารถเล็มกินได้นะครับเนี่ยวัวมันก็สามารถเล็มนะครับ ตรงไหน ที่เป็นสีเขียวนี่คือเป็นยอดอ่อนที่มันเพิ่งแตกนะครับ เนื่องจากว่า มันก็ได้รับความชื้นจากพวกน้ำหมอกพวกนี้นะครับ ช่วงหน้าแล้งช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ถ้าได้พายุเข้าสักลูก2ลูกนะครับฝนตกลงมาก็คงจะเขียวเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้ารูซี่ในช่วงหน้าแล้งนะครับ หลายคนถามว่า ช่วงหน้าแล้งหญ้ามันจะตายไหมนะครับ อันนี้ก็ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วนะครับ ในช่วงแล้งหญ้ามันก็ไม่ตายนะครับ แต่มันจะโตช้าเห็นไหมครับ ดังนั้นหญ้ารูซี่ก็ถือว่า เลี้ยงวัวได้ครับในช่วงหน้าแล้ง แต่ว่ามันอาจจะหญ้าไม่เยอะนะครับวัวก็เลยอาจจะผอมนิดนึงนะครับ เพราะว่าหญ้ามันไม่พอ ก็พาทุกคนมาชมนะครับ แปลงหญ้ารูซี่ในช่วงหน้าแล้ง นี่ ไม่ตายแต่ว่าก็โตช้าเหมือนกันครับ เพราะว่าแปลงนี้เราไม่ได้มีระบบน้ำคือปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ คือหว่านเสร็จแล้ว ก็ ใช้น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ ช่วงหน้าฝนไม่มีปัญหาครับหญ้างามมาก แต่ช่วงหน้าแล้งมันก็จะประมาณนี้ครับ คือมันจะโตช้า แต่ว่ามันก็ไม่ตายนะครับ นี่วัวก็ปล่อยให้วัวหากินอย่างนี้นะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ เราก็จะเลี้ยงวัวโดยการปล่อยแปลงนะครับ แล้วก็ให้วัวกินฟาง โดยเราจะเอาฟางใส่ในราง ให้ไว้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ก็คือ วัวมันหิวตรงไหนมันก็สามารถมากินได้เลยนะครับ ก็คือฟางนี้จะไม่ขาดเลยนะครับ ก็คือเอาใส่ไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้ามันกินหญ้าเสร็จแล้ว มันก็จะมากินฟางต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มีฟางกินตลอดวันวัวมันก็จะอ้วนนะครับ เหมือนที่วัวของเราเห็นไหมครับ ในช่วงหน้าแล้งนี้ในการเลี้ยงวัวเราก็ปล่อยวัวลงแปลงหญ้านะครับ แล้วก็ให้ฟางแค่2อย่างนะครับ ก็คือให้กินฟางกับกินหญ้านั่นเองนะครับ แต่ว่าฟางนี้เราจะไม่ขาดเลยนะครับ เราก็จะเอาฟางใส่ไว้ตลอดเวลานะครับวัวก็อาจจะไม่อ้วนมาก แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับผอมนะครับ ก็คือเลี้ยงแบบประคับประคองนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนหรือช่วงไหนที่พายุเข้านะครับหญ้ามันงามเดี๋ยววัวมันก็จะอ้วนเองนะครับ ก็คือเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราถึงเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เพราะว่าวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ หรือวัวไทยเราเนี่ยนะครับ มันจะหากินเก่งแล้วก็ไม่เลือกนะครับหญ้าแห้งๆมันก็หากินได้นะครับ ดังนั้นแม้ว่าช่วงหน้าแล้ง หญ้าไม่ค่อยมีแต่ว่ามันก็อ้วนอยู่นะครับวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับเผื่อใครสนใจจะปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับหญ้ารูซี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวโดยไม่มีระบบชลประทานหรือไม่มีระบบน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นหญ้าที่ทนแล้งแล้วก็ สามารถทนการเหยียบย่ำนะครับคือสามารถ ปล่อยวัวลงแปลงเลี้ยงได้เลยนะครับ คราวนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวเราจะมานำเสนอนะครับว่าในช่วงหน้าฝนครับหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วหญ้าแปลงนี้มันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ